เดี๋ยวซีโฟมันนะบ้าง
เอ้ยใช่ไหมถ้ามันยิงกันตั้งนานเอ้ยแต่เราระเบิดรู้อะพี่ยังไงเราก็ต้องได้อะถ้าเราระเบิดอะ
ใช่
ใช่
อยู่
เราไม่รู้เราไม่รู้บอกเลยเราไม่รู้ไม่
ยิงกันเล่นไม่ถือว่าโบเราเลด
ก็เหมือนวันนั้นนะที่เรามายิงแล้วเราถอยไปแล้วมีคนมา raid ซ้อนนะก็
เออไอสัตว์แล้วโดนเลย
ก็คุณไม่ทำ damage กำแพงหรือไปสะเดาะมันก็ไม่ถือว่าเป็น raid หรือเปล่า
มันโยนระเบิด
โอ้โหไข่สะเดาะนั่งสะเดาะอยู่นั่นโอ้โหยัดแม่
ให้กูแดกระเบิดแทนข้าวไอ้สัตว์
มันนั่งสะดอมันนั่งสะดออยู่มึงก็ยิงเลย
เอ้พี่คิวอันนี้เตียงพี่ใช่ไหมพี่
ไม่มีไม่มีพี่ไม่ได้สร้างเตียง
เนี่ยนะพี่
ทุบทิ้งเลยถ้าเจอ
ไอ้ปาล์มอยู่ไหนเนี่ย
ตามทิ้งกล่องกับ mark กล่องไว้ด้วยนะทิ้งไว้ตรงไหนบ้างอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมวิ่งวิ่งดูรอบๆนี้ก่อนนะพี่คิว
อ่า
เฮ้ยรถข้างหน้าอ๋อรถปาล์มนี่หว่า
เนี่ยซ้อมใช่ไหมพี่ซ้อม
พี่ปิ้วไปครับ
alert alert
สลิปเปอร์
ปาล์มทิ้งกล่องไว้เป็นจุดนะ เอากล่องหนึ่งไว้ใกล้ๆรถก็ได้ อีกกล่องหนึ่งไกลๆหน่อย
เราเข้าไปแล้วน่าจะโดนสักลูก
เราต้องไปวางแถวๆเหนือบ้านปะ
อ่าปาล์มปาล์มเลยไปเหนือบ้านเลยตรงซากซากเหล็กอะระวังด้วยนะ
แม่งปลาแบบไม่มีเป้าหมาย
ลงเหล็กอะนะ
อ่าทิ้งหีบไว้ก่อนทิ้งหีบไว้ไกลๆก่อนแล้วก็ค่อยขยับรถ
ทิ้งหีบแล้วก็ตั้งบุกปินไว้แล้วก็ mark จุดลงดิสด้วยนะ
ไอ้ตายเดี๋ยวหา หาปุ่มทิ้งหีบก่อนปุ่มนี้ก็ได้ปุ่มนี้ก่อนแล้วแล้วไปจอดรถไกลๆเดี๋ยวหีบ
ธงธงตรงนี้ของพี่เหรอพี่คิว
เดี๋ยวกูลงเองกูลงเองเอาหีบไปนี่นะ
ผมหาตัวอันนี้มันแป๊บนึงพี่เหี้ย
มีตัว
เนี่ยลืมหยิบระเบิดมาสัตว์เอ้ย
มีมี
เนี่ยเอาที่กูเนี่ยเอาที่กู
ตาไปสอง
เหมือนมีคนกำลังมองอยู่เหรอพี่คิว
ไม่มีเสียงหลังพี่ มันมามันน่าจะนอน
เสียงพี่พี่อยู่แถวที่เดิมไหมอะพี่คิว
ใช่มันน่าจะมีคนมานอนข้างหลังนี่แหละ
เดี๋ยวผมวิ่งเลยให้พี่เดี๋ยวผมวิ่ง
ได้ยัง
ดู
ได้
ต่างคนต่างคนต่างนิ่งอยู่
ผมวิ่งหาให้ครับรอ
เอ้ยฝั่งนู้นดันถึงไหนแล้วอ่ะทิศเอ็นอ่ะ
ถึงบ้านแล้วทิศเอ็น
พี่ ดับเบิลยู เข้าจะถึงบ้านแล้วนะครับ
ถึงเส้นขาวแล้วนะที่ W อ่ะ
ที่เด่นระวังระเบิดแม่งโยนระเบิดกันเป็นดงเลย
ถึงเนินหินเนินเนินสูงที่ชอบยิงเข้าบ้านอ่ะ ที่เรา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 กันบ้าน
แต่ว่า
ไว้ตรงนั้นคนหนึ่งได้ไหม
กูอยู่กูมองเห็นบ้านอยู่
มันชอบปาระเบิดนะรอบบ้านเลยเฮียเนี่ยไอ้พวกเนี้ย
ถ้ามันได้ยินเสียง ซี โฟ มันปาเลยแหละ
อืม
ไม่โดนไม่โดนปลาไม่โดน ถ้าปลาใส่ซีโฟนะ แต่ถ้าปลาใส่คนวางอะน่าจะโดนอยู่
ดาดา damage ยังอยู่ damage สิบยังอยู่ถึงโดนระเบิดก็เถอะ
อืม
ไม่มันจะปาคนที่จะเข้าตามต่อมาดิ
หาคนเข้าไงมันมันมีเยอะด้วยนะไอ้เยอะเนี่ยมันไล่ดอก
มันฝึกปลากันทั้งวันไอสัตว์ปลาโดนพิเทนโดนกูตายตอนไปเอา airdrop
ปาระยะประชิดเหรอหรือปา
ค่อยๆ
สี่สิบเมตร
ปายัด airdrop อ่ะ
มีรถเข้ามา
ตายแล้วมันยังปาอยู่
เข้าบ้านเหรอ
ต้มต้ม
หน้าผมพี่ไอ้เหี้ยเปิดไฟด้วยเย็ดเป็ดน่าจะเข้าบ้านพี่
น่าจะพวกมัน
ปล่อยมันไปปล่อยมันไปรถกูปะวะ
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่ไม่ใช่เมื่อกี้ผมไปรื้อไม่มีนะ
ไม่มีคือไม่มีรถคิวแล้ว
ไม่เหลือ
รถไม่อยู่แล้ว
อย่าเห็นกูไหมเนี่ยเฮ้ย
จะถึงบ้านมันแล้วนะ
เฮ้ยไม่รถดับรถดับพี่รถดับรถดับอย่าไม่ดับด้วยสัตว์มันยิงพี่เหรอพี่
เฮ้ยมันยิงกัน
เฮ้ยใครยิง
นี่
ด้านหลังยิงกันพี่
คิวยิงเหรอ
โดนยิง
เอเคนะ
เฮ้ยบ้านมันเป็นรู
ฮะ
บ้านมันเป็นรู
อ้าวใช่ป่ะ
หยอกหยอก
โอ้โห
สัตว์
ยิงไม่ได้
เพียงมีใส่แม่งไอ้เหี้ย
พี่เห็นมันปะ
ไม่เห็นพี่
กูยังไม่เห็นบ้านมันเลย
ตรงที่เลย
เนินหน้าเนี่ยลุงข้างหน้าเนี่ยไอ้ต้าจะถึงแล้วนะไอ้สัตว์
อ่าเห็นไรเห็นไร
ผมไม่ได้เอาเซตเลดพี่มาอีกเซตนึงนะพี่เกียว
ลงลงตามไอ้ต้าไป
เฮ้ยสายนั่นมันทำเพิ่มเหรอ
ไม่มันเป็นลงรถมันไม่ได้ทำเพิ่มลุงดันไปเลยเอาบัฟไวออกอันนึง
ไอ้เหี้ย
ปาระเบิดเคลียร์อะไรไหมนะโยน
เออ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเปิดเปิดเปิดไปก่อนเปิดไปก่อน
ให้ผมไปช่วยลุงปะ
มันรื้อแถวรถเราเลยว่ะพี่อยู่
รถใครรถไอคิวอ่ะ
ใช่พี่
ระวังตามพุ่มไม้นะมีนี่อยู่เอาหน้าออกเลยนะเอานี่เลยนะ
โอ้ตั้งกี่ชั้นเนี่ย
เอานี่เลยนะ
วางตรงนี้
โอ้ มันมันต่อยพี่
ฮะ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงผมนี้
เลือดพี่เหลือสอง
อ๋อ
อยู่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยสั้นสุด
โดน
อ่ะหลบหลบ
หันไปสวนชุดแรกไอ้ตัวแรก
หลบหลังต้นไม้ก็พอนะไม่ต้องหลบไกลนะ
อืม
ครบ
อามแล้ว
ระเบิดบอกนะ
โดนยิง
อามแล้วอามแล้วอามแล้ว
โดนยิงแล้วก็โดนต่อย
เอ้ยมันมันออกมารื้อมันออกมารื้อหมดเลยพี่มันไม่นี้
เพชรมา
ดันดันดันครบคนนึง
ดึงหัวใหม่
ผมดันมาแล้วผมดันมาแล้ว
เกิดข้างล่างเกิดหน้าถ้ำ
เฮ้ยยังยังไม่หมดเหลืออีกอันนึง
ไม่แตกอ่ะ
ฮะ
แต่แต่แต่อันนี้วางได้เลยนี่วางได้เลย
วางได้เลย
วางตรงประตูได้นะเพชร
ไม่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 เดี๋ยววางตรงนี้เลย
เฮ้ยอย่าอย่ากระจุกกันได้ไหม
หลบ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 ไปไปไปกระจายกระจาย
อ่ะไปไป
เดี๋ยววิ่งเข้าพุ่มใหญ่ๆนะระวังมันสร้างไอ้นี่ไว้
อะไรวะลุง
มีรุ่นหนามแตกไหม
เรียบร้อย
ไงเข้าเข้ามา มีอีกไหม
โอ้ยเฮีย
แตกปะแตกปะ
มันสร้างกำแพงชิดกัน
มีอีกไหมมีอีกไหม
มันสร้างกำแพงชิดกัน
เอ้ยผิดกฎเปล่า
เอาระเบิดอีกไหม
ไม่ไม่มันต้องมันต้องระเบิดเหล็กอีก
น้อยกว่าสองเมตรป่ะ
เฮ้ยมันมันขึ้น
มีคน
ตายตายโดจินโดจิน ต้องไปเอา ซี โฟ อีกอ่ะ
โอเค
เออ
เฮ้ยมีรถกลับมามีรถกลับมามีรถกลับมา
ยิงยิง
ใช่รถทุกวันเลย
ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยผมจีแตกพี่
หืม
ผมจีแตก
ระวังมันลื้อนะ เฮ้ยวางปลาระเบิดวางปลาระเบิด
ผมโดนผมโดนผมโดนระเบิด
ตามพาพี่ไปเอา ซี โฟ อีกลุง
ไปหนึ่งเวียนผมโดนระเบิดว่ะเล่นเหลือห้าสิบ
เอาเข็มไปจิเอาเข็มไปเอาเข็มไป
ที่สี่
เฮ้ยมันจอดนั่นน่ะข้างล่างอ่ะตรงถนนขาวอ่ะ
เอาเข็มไป
ไม่ผมไม่ผมไม่
ลุงลุงมันจอดนั่นน่ะข้างล่างอุ้ย
มีใช่ไหม
เออเออ
ตายไอ้เหี้ย
ผมไม่นี่ว่ะ
บอกแล้วมันฟังฟังระเบิด
มันแล้วมันหายไป
ไม่ไม่โดนยิงโดนยิง
กำลังวิ่งกลับไปเติม
แต่ผมวิ่งไปไม่ได้ว่ะ
ตาย
ปาไม่ช่วยลุงดีกว่าไป พี่วิ่งกลับเอง
โอเค
ตายแล้วตายแล้วไอ้คนที่จอดรถ
ผมโดนสไนยิงสี่ร้อยเมตรยิงจากทีเอสเอสทีเอสเอสเอส ลุงทีเอสยิงมาสี่ร้อยเมตร
เดี๋ยวผมไป
เฮ้ย
แถวกู
เกิดบี
ไอตาให้ไอตาเอา ซี โฟ มาดีกว่าวะ
อุ้ย
ผมสร้างเสียง
เฮียโดนยิงจากข้างหลังว่ะเทเซอร์
ทีเอสอยู่ทีเอสแล้วสี่ร้อยเมตร
ปู้ปู้เลยปู้ปู้
ไม่มีตอนไหนยิงบ้านอ่ะ
ไม่มีตะไนครบทิศเอสไงอยู่ฝั่งนี้กัน
ไม่มันยิงมันยิงผมตาย ก่อนหน้านี้มันลื้อ
ไม่ไม่ผมผมไม่ได้ติดสไนมาด้วย
นี่ไง extension ค่า ไอ คิว อ่ะ extension กันเลยฆ่ากูต่อ
อ่าไอตัวนี้
ค่าลุง
กูเกิดไหนก่อน ไหนดูสิ
เห็นไหมค่าลุงสามร้อยสี่ร้อยเมตรนะยิงจากทีเอสไง
หาอยู่รอแป๊บ
แล้วมันมีเซนส์อะไรไม่รู้ไอ้ปลามั่วซั่วโดนคนอื่นไปทั่ว
มันเดาไม่ยากอ่ะมัน
มี
มันน่าจะมีคน
สอง
มาบุกบ่อยมันเลยรู้เหลี่ยมปลาบ้านเหมือนพี่อ่ะ เดี๋ยว
โอ้โหเกิดยังไง
แกชิบหาย
ใช่
ไม่สร้างเสียงด้วย
มันอยู่
ยิง
มึงต้อง
ที่เดิมตอนที่ยิงตอนแรกไอ้โดจินอะ
จากไหนวะพี่
คูบ้าคาซี
ตั้งขบวนมาใหม่ตั้งขบวนมาใหม่
ผมตายว่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อืม
ทำไมมันวิ่งมาไวอย่างวะมันวิ่งมาจากไหนวะเนี่ย
มันเยอะมันเยอะ
ผมโดนเข้าหลังว่ะ
ในบ้าน
พี่เห็นแล้ว
ที่ที่ไหนบ้าง
วิ่งมาจากทิศเอ่อ ทิศไหนวะ
มันมองไม่เห็นว่ะ
ดิว
มองไม่เห็นตัวบ้านอ่ะ
มันมืดๆอ่ะบ้าน
วิ่งมาจากซ้ายแมปอะเข้ามา
อืมมันน่าจะรื้ออยู่แล้วมันได้ยินเสียงพอดีมันก็เลยรื้อหลังเราแทน
อ้าวเฮีย
เมื่อกี้ตกตกมาอีกสองลูกนะจบเลยนะ
ยังมีกดกดเช็คเกอร์
อืม อุ้ย
เอา
ไอ้เหี้ยเอ้ย Barrett เข้าหัว
อืม
ทิศเอสชัวร์
มันมองไม่เห็นไอ้เหี้ยมันมืดอะ เลือกเวลามาผิดไปไหน
ผมวิ่งเอาปืนนะพี่
มาไอ้สัตว์ยังไงก็เห็นละกูปรับแกมมาเพิ่ม โอ้เหี้ยกลางวันเลยสัตว์ กลางวันชัดๆ
ไหนอยู่ไหนกันหมดแล้ว
ผมจะถึงจุดเกิดเหตุแล้วลุง <coughs> พี่เทนอย่าวิ่งเยอะ มันอยู่ข้างหน้าเลยนะบ้านอะ รอพวกก่อน
ระวังนะกู
แถวนี้ปั๊มระวัง
ไอ้เพชรต้องดูแต่ในบันไดลิงอยู่นะเมื่อกี้ที่กูยิงตาย
แถวแถวพุ่มข้างหน้าเนี่ยปั๊ม
หน้าผมเนี่ยนะ
เออพี่เกลถ้าสมมุติ
หน้าพี่เนี่ย
ใครปาวะ
ขึ้นขึ้นขึ้นปล่องลงอิฐมองไปหาแถวพวกพี่ได้ไหมวะพี่
ระวัง
ไม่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 
ไกลเกิน
ไม่ได้
มันไกลเกินตรงนั้น
แถวนี้แต่ไม่รู้ตรงไหนวะปั๊ม
โอ้ ต้องรอมันยิงเหรอพี่
ใช่
อืมตายด้วยกัน
อ๋ออยากอยากจะแบบโตมไปแล้วก็ช่วยยิงมากเลย
อืมพี่เทนโดนเหรอพี่
แต่ว่ามัน
โดนโดนดักโดนดักแล้วก็โยนระเบิดใส่มันด้วย
เหี้ย
ตายด้วยกัน
เป็นเลยบียัง
เจออะไรอีกตัวหนึ่งอะ
เป็นริบหยอง อืม
โดนจีนตาย ไอ้เหี้ยเอ้ยซอมบี้วิ่งมาหากู
เดี๋ยวฟอร์สเคนอะ
รู้แล้วรู้แล้ว
เอเจนต์สี่เจ็ดแล้วก็ extension อีกสามตัว
เดี๋ยวจิ้มเข็มฉีดยาไป
สองตัวตายนะ
โดน
เอ็กน่าจะอยู่นี่
อืม extension
โดนยิงขา
เอาที่ศพพี่ก็ได้นะเข็มฉีดยามีอยู่
น่าจะอยู่
ผมมีผมมีผมต้อง
อ๋อโอเค
อืมปาระเบิด
ไอ้เพียงระเบิดวะ
มันมัน มันเริ่มละ
เพชรอยู่ตรงไหน เข้าได้ปะ
ยังยังยังผมอยู่ตรงทิศ W บ้าน เอ็น ดับเบิลยู บ้านเลย อยู่แถวแถวหิน มันใส่ชุดผมเลยไอ้เหี้ยนั่นน่ะ
มันยิงพี่ไม่ตายก็เลยโยนระเบิดไปก่อน
พี่ไม่น่าโยนเลยผมกำลังจะยิงมันเลย ผมยิงมันไม่ตายนะ
เห็นมันสอง เห็นมันสองไงก็เลยโยนใส่ไปก่อน
บอกแล้วอย่าวิ่งเยอะ พูดไม่ทันขาดคำเลยเหี้ยโดนเลย
ไม่ คานนะเออน่าจะเห็นตอนวิ่งนั่นแหละ
ผมบอกแล้วว่าอย่าวิ่งเยอะบ้านมันอยู่ข้างหน้านี่เอง ตรงนี้มันดักยิงง่าย
มีตัววิ่งหน้าพี่ตัวหนึ่งวะ
ถ้าทิศเอสต้องเคลียร์สไน
วิ่งวิ่งไปไหนวิ่งไปไหน
เข้าไปหน้าปาล์มแล้ว
โอ้โหไอ้เหี้ยม
อ่านี่นี่นี่เอาไป
ลุงเดี๋ยวผมแตกอ่ะ ลุงลุงเก็บไว้ได้ไหม ลุงเก็บไว้ก่อน
อ่ะ
เดี๋ยวผมจะเข้าไปวาง
ทิศเอสคุมไม่ได้
มันอ้อม มันอ้อมไปตรงป้อม ป้อมที่พี่วางไว้อะปาล์มพี่
ตาตรงนี้ที่
มันอ้อมไปด้วยแล้วเหรอพี่
มันจะยิงนะ
เออป้อมฟ้า
ทิศเอสมันกำลัง
อ่าจำจำทองได้ยัง
มันไม่มีทางเลือกไอ้เหี้ยเอส
ตรงพี่เลย
ตรงนี้เนินนู้นมันเห็นเราอะตา
เอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ววิ่งมาหาผมแล้ววิ่งมาหาผมเอ้ยวิ่งวิ่งกลับไปแล้ว
ต้องเคลียร์ได้ตรงนู้นเคลียร์หน่อยดิ
เออถ้าถ้าตรงนู้นเคลียร์เอสได้จบ
โอ้ไม่เหี้ยไม่ไม่มีใครครบในบ้านได้เลยไม่ไม่กล้าวิ่งเข้าถึงบ้านเลย
แป๊บนึงอะ
ถ้าโคบเคบินได้คือจบจะได้วิ่งเข้าไปวาง
ปาล์มกับพีน่าครบได้มั้งตอนนี้ชั่วคราว
มองเข้ามาในบ้าน
ทางทีเอสอะพอได้อยู่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวครบให้เดี๋ยวครบให้
ต้า
ครบได้แค่บนหลังคา
ไอ้ต้า
ว่า
เดี๋ยว พี่เทนปาระเบิดไปทางทิศเอ็นดึงความสนใจ
ไม่มีระเบิด
นี่มาเอามามา
เน่เน่เน่
ไม่มีช่องไม่มี
ฟังฟังบีบก่อนสิฟังฟังดิอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เอา กาง กางเอากางเกงมาใส่
พี่เทนปาระเบิดไปทางทิศเอ็น ปึ๊บ
อ่า
เดี๋ยวให้ต้าวิ่งนำผมเดี๋ยวลุง standby อยู่ข้างหลัง ไอ้ต้าวิ่งนำไปเปิดวิ่งนำไปโคบให้กันกูโดนยิงแล้วเดี๋ยวกูจะเอาซี ซีโฟไป arm ต่อเลย เดี๋ยวลุงกันแนวหลังไว้ ผมจะถือปืนไม่ได้นะผมจะต้องถือ ซี โฟ
อันนี้คือให้ผมครบแค่บนหลังคาใช่ไหมบนคาบิน
ไปพี่เทนไปเฟี้ยงระเบิดทางทิศเอ็น
พี่เทนเอากางเกงไป
พี่เทนต้องเป็นตัวรอด
เฟี้ยงเฟี้ยงไปเลย
อ่า
เทนพี่เทน
แอดมิน
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องไปเลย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 
อันนี้มันยิงอยู่
เลยข้างหน้า
แอดมินบอกเดี๋ยวมาไล่ให้แป๊บนึง
ลุง
เขาถามว่ายังอยู่ไหม
พี่พีตรงผมมีอีกพี่
พี่เทนไม่ได้ให้ปลาอย่างนั้น ให้ปลาไปแนวป่านู่น นู่นทิศเอ็นนู่น
ต้องเป็นเป็นเป็นตัวล่อฝั่ง
ไปอีกแล้ว
เออพี่เทนไปยิงล่อเลยดึงความสนใจ
ไปเลยเอ็นเอ็นเลยนะทิศเอ็นเลยนะพี่เอ็นเลยนะเอ็นเลยนะ
ลุงเอา
เจ้าปาล์มปาล์มปาล์ม
นี่นี่
ปาล์มพี่ปาระเบิดไปทางลงรถมันอ่ะแล้วก็ยิงยิงยิงเอเคไว้อ่ะ ยิงเป็นตัวล่ออ่ะพี่
ลุงลุง
เนี่ยผมโดนผมโดนสี่ร้อยเมตรยิงจากไหนไม่รู้อ่ะ
ในบ้านในบ้านเมื่อกี้เสียง
บ้านบ้าน
ในบ้านยิงอยู่เมื่อกี้นี้
บอกแล้วให้ล็อก cabin
พี่เทนจะเอาบอก
ไม่ผมไม่เห็นนะดิ
ไปเฟี้ยงเฟี้ยงระเบิด
ปา ปาระเบิดแล้ว
เฟี้ยงระเบิด ตาน้ำ
จะถึงแล้วพี่พี่ไหน
ลุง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 ล้างท้ายไหม
มีปืนไป
อ่า
ไอ้ตาดู cabin ดิมีคนยืนปะ
สไนมีปะ
ไอ้ตามีคนตา
อ่า
ตายเฮียทีโฟล่วงเลยตาครบตาครบ
เฮ้ยมันมีคนซ่อม อุ้ยเฮียโดนยิง ตายหน้ากูตัวนึง คนยิงใส่กูนะ
เอ๊ะกระสุนหมด
เฮียลืมเอาเกาะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยวางไม่ตรงไอ้สัตว์ลุงหลบลุง
แต่ป่าทิศเหนือมีคนนะผมก็สมหมดแล้ว
ไหนวะไหนวะ
ตามลงเนินไปไหม
เนี่ยมันเข้าไม่ได้
ผมลงเนินมานิดนึงอ่ะพี่
อีกว่าอีกว่า
ลุงเอามาอีกลูกลุงมาให้ผม
มีใครยิงผมได้ไหมใครใครยิงผมได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้พี่เทนดึงความสนใจไว้ยิงไว้ยิง
วางแล้ววางแล้ววางแล้ว
กระสุนตายแล้ว
ดึงความสนใจไว้
ตายแล้วตายแล้ว
เปิดไมค์ตะโกนอ้าอ้าพี่
มันมันก็เจ็บอะต่างคนต่างเจ็บทิศเหนือตัวหนึ่งนะน่าจะกดย้าย
เอาอีกปะ
ลุงเข้าไปวางเลยลุงเข้าไปเลยยังวะติดปลาไว้สัตว์
เอา
เดี๋ยวรอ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 แป๊บนึงนะเดี๋ยวเขาจะมาไล่ละผมคุยกับไอ้มินละ
ลุงวางนี่เลย ตรงรั้วรั้วปูนเนี่ยเดี๋ยวผมอาร์มเองวางไว้วางไว้
วางแล้ว
ยิ่งเกิดยิ่งไกล
เอ้ยติดเอสติดติดเอ็นติดเอ็นนึงมาติดเอ็นนึงมาไอ้เพชร
เอ็นตัวหนึ่งที่เอ็นตัวหนึ่ง
ไอสัตว์ทำฟาวบักไอ้เหี้ยไหนบอกห้ามทำบ้านบักไง
กำแพงมันวางติดกันใกล้เกินสองเมตรป่ะล่ะนั่นก็ผิดกฎเหมือนกัน
ไม่เห็นศพปามาบัง
ไม่ปล่อยไปเลยพี่ศพผมไม่ไม่มีอะไร
ไม่แตกทิศเอ็นวิ่งมานะเพชร
ไอสัตว์ทำ foundation bug ไอ้เหี้ย
มีอีกลูกไหม
คานอยู่ที่เอ็น
ต้องกลับไปเอาแล้ว
ต้องกลับไปเอา
ผมแก้ผ้า
ไม่อยู่ข้างบ้านมันมามี
ไอ้ใกล้บ้านเรายังมีเราอยู่นะสามคนเลย
ใครนอนอยู่ ใครวิ่งออกไปแล้ววะ
ระเบิดนะระเบิด
ตาเพชรตาเพชรวิ่งออกไป
ลุงจิ้ม
โดนโดนจีนโดนจีน
เข็มเข็มผมทิ้งให้
ฉีดอยู่ฉีดอยู่ มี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 เอามาด้วย
อะไรทำอะไรมึงทำอะไรยิงหลัง
ผมทิ้งให้ลุง
วิ่งเข้าไปช่วยนะพี่อยู่
เอเจนตาย
ตรงผมตายนะ extension
เอเจนตาย
เอ้ยเราอยู่หน้า
มีมี
เราฟังฟังเราอยู่หน้าบ้านมันใช่ไหม
ใช่ระเบิด
เดี๋ยวผมเลื่อยให้เดี๋ยวผมเลื่อย
เขาถามไงว่าตีเราใช่ตีหน้าบ้านใช่ไหม
พี่นะไอ้ตาเพชรหน้าผมมีอีกตัวหนึง
บอกแอดที่ว่ามันทำบ้านบักไอ้เหี้ยเข้าไม่ได้ไหน
ทำกำแพงใกล้ทำบ้านบักสองกฎกฎสองข้อเลย
พี่ต้าหน้าผมเลยพี่
ไม่มันทำฟาวลอยอ่ะ
กำแพงใกล้เท่าไหร่แล้วนะ
กำแพง
ใกล้กันสองเมตรเหรอ
ใกล้เกินสองเมตร
อุ้ยไอ้เหี้ย
เอ้ยมันโดนดันนึงตายตายคู่ตายคู่ไอ้เหี้ยมันไม่ใช่
เดี๋ยวกูไปรับ
มันไม่ใช่
เดี๋ยวกูไปรับเมียก่อนสิบห้านาทีเดี๋ยวมาเดี๋ยวรีบ
ซีโฟเอามาที่เอามาหมดแล้วใช่ไหมลุง
โอ้โหไอ้เหี้ยไม่เยอะชิบหายเลยมันอยู่ไหนเนี่ย
เยอะเยอะ
ตีเดียวกันหรือเปล่าเนี่ยหรือว่าไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่เอ้ยใช่ใช่อันนี้ตีในบ้าน ชื่อยาวๆที่ผมยิงนะ
เอ่อกล่อง
มันมีซ้ายลงเล็ก
ที่ผม
กล่อง
ผมมา
กล่องสองที่ผมเขียนไว้ในแมปอะเอ้ยในดิสอะ
ไอ้เคียตามไม่งออก
ตามรถเอารถจอดไปไหนวะ
นั่นดิ
ตรงนี้หรือเปล่าวะพี่ใช่ไหมดู
ผมเอาปืนมานั่งลุง ไอ้เหี้ยมันไม่ได้เอาเกาะไอ้เหี้ยตามมันไม่ได้เอาเกาะมาด้วยเฮ้ยโดนโดนเขายิงตายห่าหมดไอ้สัตว์
ใครขับรถไปดูตรง
ผมผมผมเองครับผมเอง
อ๋อโอเค
หินไหนวะพี่เทน
ฮะ
ไปจะเห็นป้อมเห็นธงอ่ะ
ไอผมแคปทั้งแบบแคปทั้งรูปไปเลยพี่ เด่นๆเลย
อ๋อ
ใกล้ๆเส้นขาว
มันยิงเหรอ
มันยิงมันยิง
เดี๋ยวนะ เอส ยู วี เราไม่มีไม่มีล็อกเหรอพี่
ฮะ
มีดิ
เอส ยู วี ดำมี
ไอ้เหี้ยเป็นไข่เลยสัตว์
เอส ยู วี ดำอยู่ไหน
แสดงว่าไอ้นี่มาทัน
ไอ้เต๋า เอส ยู วี ดำอยู่ไหน
ไม่รู้ผมจะรู้ไหมล่ะ
อ้าวไอ้เหี้ยมึงมามึงนั่งลงมากับไอ้ต้าไม่ใช่
ผมดิสผมดิส
เอา
ผมดิสออกมาก่อน
น่าจะทิศนี้
ผมเอาล็อกกล่องใส่ละ
ผมจำได้ว่าผมมองชื่อไอ้เต่ามาทางทิศเอส
อยู่ตรงตรงรูปอ่ะล่าสุดอ่ะตรงที่ผมจอดอะไรใครเอาลงกล่องอ่ะลงอ่ะตรงนั้นไม่รู้อ่ะผมดิสออกมาก่อน
เจอซอมบี้วะ
ใช่ใช่ชั้นเดียวเป็นนั่งตรงนั้นพักตรงนั้น
แล้วเราต้องเข้าไปพร้อมๆกันทีละสองสักสองลูกสามลูก
อืมมันต้องไปรวดเดียวเลย
เฮ้ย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 
ไอ้เหี้ยรถ
อันนี้ไม่แหลกอันนี้ไม่แหลก
กูก็นึกว่าไอ้ปาล์มเอามาเหี้ยคุยกันรู้เรื่องไอ้สัตว์แต่ไม่เอามา
เวลา
อะไรนะ
ลุง
ซีโฟ
ไม่แบบจะเตรียม
เตรียมเติมเหี้ยอะไรบอกให้เอาไปวางเลยคนละฟาก
ผมไม่ได้
ตูมแบบให้หันให้แบบงง
ทำไมทำไมไม่ไม่เหมือน
ให้ให้ไปหยิบเอาในกล่องอะไรอย่างงี้
ไหนบอกว่าจะสามด้านเนี่ยระเบิดหมดเลย
สามด้านเหี้ยอะไรมึงอยู่ไหมไอ้สัตว์โอ้ย
ไปตีกันยับเลยตรงสไนอ่ะจุดสไนเนี่ย
ตรงทิศเอสเหี้ยยิงกันเละเทะเลยบ้าบ้าตรงเช็คบ้านอ่ะ
โอ้ยชี
เดี๋ยววิ่งรอบบ้านสักรอบจอแดง
แม่งเกิดเหยียบบับปลายบ้านมันนะปาม
อุ้ย
โดนโดนโดน
อุ้ยอุ้ย
กูบอกแล้ว
ตรงไหนพี่
หน้าบ้าน
เข้าบ้าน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 
ตาย
เงียบเงียบเก็บเรียบนะครับ
ขอยา
มีมีคนมาบ้านเราอ่ะ
ขอเข็มฉีดยาหน่อยเออ
ขอเข็มฉีดยาด้วยนะครับ
มันมาส่วนบ้านเราอ่ะ
ตายแล้วตาย
ลุงเปิดประตูมุมก่อนลุง
ลอง search ศพดูเพชร
ดูคิวฟีดให้ชื่ออะไร
ไม่ได้แดกกูหรอก ไม่ขนามือพี่เลย
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวมียา
เก็บวันนี้หน่อยนะ
จะตายแล้ว
ไอ้เหี้ยมันเอาทีโฟมาไอ้สัตว์เอามาทำไม
เอาซีโฟมาเหรอ
เออมันเอามา
อ๋อมันคืนมาเมื่อคืน
ยิงเพชรยิงเพชรยิงเพชรยิงยิงเลยยิงเลยเพชร
เฮ้ยเลือดเหลือเท่าไหร่ก่อนโอ้
พี่เหลือห้า
ไม่ถึงสิบแล้ว
เลือดกูไหลเป็นน้ำเลยเหี้ยโดนยิงสองนัดสามนัดไอ้เหี้ย
พี่เข้าหัวเลยทั่ว
ห้าสิบแล้วเหลือห้าสิบแล้ว ปิ้วปิ้ว
แล้วคือ
เอาเอาปืนเก็บไปด้วย
ปิ้วปิ้วปิ้วขอเข็มหน่อย
นี่นี่หลบลงมาด้านล่างเมื่อกี้ผม
เอานี่ไปเก็บอันนี้ไปเก็บอันนี้ไปเก็บ
กะว่าจะไม่จอดตรงนี่ละ
จอดหน้ามันเลย
อืมแล้วผม
เอา
อุตส่าห์วน
<laughs>
กลับไปจอดข้างบนอ่ะ
มีอีกไหม
แต่เป็นผมผมขอด้วยดิผมซีซี
เอาไป ขอป่ะ
ขึ้นรถไม่ได้วะเหี้ย
ไม่ทำเป็นเดินดอกได้ปะนะ